อุ้ยเกือบโดน
ไล่ขึ้นอ๋อมีโน่อะไร
อุ้ยไม่โดน อุ้ยเกือบแล้ว
เฮ้ยต้องไปปั่นเครื่องอื่นทั้งนั้นตัวแล้วให้กู
อยู่กู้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 
อยู่บูมอยู่บูม
อยู่กู้อยู่กู้ทั้งวันทั้งวัน แนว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  เอาแนวแนวแนว
พรทับพรีเมียมปล่อยดูฟรีแล้วนะบูม
มึงเข้า Pornhub ได้แล้วเหรอ
อ้าวก็แค่พิมพ์ org ก็พิมพ์ได้ก็เข้าได้ละ
ใช่
เป็นจาก pornhub dot com เป็น org อ่ะ
อ๋อเว็บ Pornhub ใหม่อ่ะ
ไม่เปล่าแค่เปลี่ยนเปลี่ยนตรงนั้นเลย เปลี่ยนตรง com เป็น org อ่ะแค่นี้ก็เข้าได้เข้าได้ปกติ
จริงกูเข้าได้แล้วแค่กดแค่กด วี พี เอ็น แค่นี้กูกดเข้าได้แล้ว
อืมอันนั้นก็อีกวิธีหนึ่ง
อ่า Pornhub คืออะไรอ่ะไม่รู้จัก
โอ้ยเหี้ยตี้อย่ามั่ว
Pornhub คืออะไร
ไม่เห็นรู้จักเลย
ตี้อย่าทำตัวเป็นคนใส
ๆใครใครทำอะไรอยู่
ๆจะถามใครว่า Pornhub คืออะไร
Pornhub คืออะไรวะ
เหี้ยจริง
กูจะเล่นตัวละครนี้ มี perk อะไรกูใช้บ้างเนี่ยไม่มี perk อะไรเลยไม่เล่นละ
เขาจะกินอะไรดีวะช่วยแนะนำเมนูที
กินเขาดีกว่าเออ
อะไรเนี่ย
อุปะ
อุ้มว่ะ
หรือเธอจะไม่กิน
ฆากรไม่กดอะโน่ก็ไม่กด
เธอจะกินอะไร เออ
ไม่รู้ว่าอยากกิน ไม่รู้อะไรก็ได้ตอน ตอนนี้หิวไงเลยอะไรก็ได้
โอ้เธอไม่กินเขาใช่ไหม
อะไรเนี่ยดีดี ตีไต หวาน
เธอไม่อยากกินนะสิ
ตึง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 
โอ้ย ด่าไมเคิล เราเองเราคิดถึง
น่าคิดถึงเหมือนกัน
ตึง
อ่า
กล่อง
หวานหวานอีกแล้ว
กูอยู่ชั้นใต้ดิน
ใช่ไหมเจอไมเคิลได้สัก
ดันไมเคิลเจอไมเคิลไม่ดีหรอก
กูได้กล่องเครื่องมือพยาบาลครับผม
ตอนนี้กูเล่นสาย stealth นะ
วิแมวเด้งวิแมวเด้ง ใครครับเนี่ย
ปั่นไฟอยู่วะ ใครปั่นไฟอยู่บนบ้านวะ
ตัวอะไรอาจารย์เนี่ย
ไม่รู้ แต่มีเสียงหัวใจอะ
ไม่อยู่หัวใจใช่
ว่าไงไมโครมัสโน่
เดเรเอยเอยเอยอะไรนะ
ไอ
น้องน้องลินน้องลิน
น้องลิน
อ๋อลินโอเค
โอเค
เฮ้ยโน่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 
กูเกลียด ไอลิน
ไอ้เฮียลิน โอ้แม่งโดนแล้ววะ
รู้อยู่โน่บอกได้ได้ห้าเครื่องโน่บอกได้ห้าเครื่อง
ขอห้าเครื่องขอห้าเครื่อง เอ้ยลืมไปว่ากูมีสปินนี่หว่ากูใช้สปิน
เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง
สวยสวยกูปั่นอยู่กูปั่นอยู่เครื่องนึงปั่นอยู่
ลืมไปว่ากูมีสปินกูใช้ทำไมวะเนี่ยโอ้ยลืม ไล่อยู่ป่ะโน่
ไม่รู้
โน่ยาวๆยาวๆเลย
มาเดี๋ยวกูฮิวโน่เดี๋ยวกูฮิวเองเดี๋ยวกู
ว่ายังไล่อยู่
กูใช้อะไรอยู่แหละ
แป๊บแป๊บ ปั่นต่อทางนั้น
お前はもう死んでいる。何？
อุ้ยเกือบโดน อะไรของมันวะเนี่ย อุ้ยฉันโดนติดรถชิบหายอุ้ย
ไล่เครื่องนึง
อยู่ที่กูเนี่ยแหละ
โน่กูอยู่หน้าบ้านที่เราปั่นอ่ะหน้าบ้านที่เราปั่นอ่ะ
กูก็อยู่
หน้าบ้านอ่ะเครื่องปั่นไฟด้านซ้ายโน่ด้านซ้าย
อยู่กับกูอยู่กับกู
อีสปอร์ต กูมาแล้ว อ๋อมีโน่เหมือนกัน
อยู่กับกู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 
อยู่ไอ้บูมอยู่ไอ้บูม
อยู่กับกูอยู่กับกูทั้งวันทั้งวัน
เฮ้ย
ไปไหนแล้ววะ
ไอ้บูม
หากูไม่เจอแล้วมันหากูไม่เจอกูอยู่ด้านหลังมึง
อ้าวไอ้เหี้ย
กูอยู่ด้านหลังมึงฮัลโหล
รีบปั่นให้เสร็จรีบปั่นให้เสร็จ
เอ้าไปไหนแล้ววะ เอ้าหายไปแล้วเอ้า เอ้า
ฮะ
ไปไหนวะ
อ๋อเดี๋ยวออกไปกินข้าวข้างนอกกับพ่อแม่
อุ้ยเฟดมาหากูด้วยว่ะ ชิบหายแล้ว
ไอ้บูมอ่ะ
อุ้ยไม่โดน
นี่เครื่องนี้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 
โหลครับผม
คิดถึง
เอาว่าคิดถึงตา
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เปไม้กูเปไม้กูเปหมดบอกเลยกูเปหมด
กินข้าวเสร็จแล้วนะ
ครับแล้วกลับบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่กลับบ้านเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวล้างมือแล้วลองใส่เองดู
โอเค
หมดแมปครับหมดแมปครับไม้หมดแมปครับ
ไอ้เหี้ย
หลังหลังหลังพวกเราหลัง
เฟด เฟดเฟดแล้วเฟดแล้วเฟดจริงป่ะ โอเคฆาตกรแม่งโง่จริงวะ
เฮ้ยเหี้ย
อย่าไปกูเล่นเองกูเล่นเองไอ้สัสไปกูเล่นเองโอ้มัน
เฮ้ยต้องไปปั่นเครื่องอื่นทั้งนั้น
กูเล่นเองไม่ต้องกูเล่นเอง
ต้องต้องเงียบไปปั่นเครื่องอื่นคน
ชิบหายแล้ว
คนนึง
เออ อ้าว
เอาไปตี้
เปก่อนได้เปรียบ
รอยบูมรอยบูมรอยบูมย้ายที่เล่นเรามันพังไม้รอยบูมย้ายที่เล่นอ่ะ
พังละอะไปละ
ไปไปไปที่ที่ที่
เหลือตรงไหนให้กูเล่นบ้างอะปัญหา
ในบ้าน นอกบ้าน
เฟดเหรอ
ไอ้โน่เนี่ยปั่นอยู่
เฟดปะวะไม่รู้ไม่ไล่แล้ว
ไม่เฟดไม่เฟดไม่เฟดแต่มันหาไม่หามึงไม่เจอ
สวยดิ มันเจอใครแทนนะ
โอ้ยมันเจอตีตี้มันเจอตีมันเจอตีมันเจอตี
ฆาตกรมือใหม่อะมือใหม่จริงวะ มือใหม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ยไม้หายไปหมดเนี่ย ไอ้เหี้ยไม้หมดแล้ว
ถามแปลก
หมดแล้วหมดแล้วได้ได้แล้ว
เหรอ
ๆไม้หายไปไหนหมดถามแปลกๆก็กูเล่นหมดไง
เอ้าโน่ เร็วเร็วรีบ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 
ไอ้เหี้ยไอ้สัส หายแบบหายไปเลยจริงๆอ่ะ
หมดแล้วไปไปไป ไปเฮ้ย
อุ้ย ด้านหลัง กูเล่นไปแค่สี่แผ่นเองใจเย็นขอเปิดประตูดิกูไม่มีแต้ม
เฮ้ยกูเอ้ยโนวันเหรอวะกูเห็นโทเทมไฟอ่ะ
ไม่ ไม่มี เฮ้ยโทเทมปลอมลิ้นมะเนี่ย
ไม่ใช่ อ๋อเทมปลอมใช่
สัตว์
มีไม้ไหมเนี่ย เฟดหรือเปล่า
ถ้าถอนแล้วโดนอะไรปะ
ก็โนวันไง
อย่าถอนอย่าถอน
ถอนแล้วก็โดนโนวันไงถ้าแปลก
แต่ไม่ได้เป็นโนวัน เออมันเป็นโทเทมปลอม
เปิดแล้วนะประตูเปิดแล้วนะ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 
มันมีโทเทมไฟตรงเนี้ย
มันเป็นโทเทมปลอมไม่โน่อย่าอย่าอย่าแก้
เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ เออ ล้มพอดีด้วยนะจังหวะที่กูเปิด กูไม่มี Borrowed Time เพราะ กูเป็นตัวละครที่ แทงได้แหละ
เอาไม่มีโนวันกูพิสูจน์ได้แล้วว่าไม่มีโนวัน
ช่วยกันแทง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 ได้
กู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 มา
ไอ้หลุดแล้วแต่มึงไม่ทันแน่ๆ
อยู่ไหนวะ
ที่ไหนวะ
ด้านล่างแล้ว
แม่งแขนด้านล่างอ๋อ
ใต้ดิน
ใต้ดินเหรอ
ไหนวะ อ๋อใต้ตีน
มันขึ้นไปแล้ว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 
หนีหนีไปก่อนโน่หนีไปก่อนหนีไปก่อน
ลงไปช่วยลงไปช่วยลงไปช่วยผัดกันแทงเร็ว
มามา
ฮิวลมฮิวเลยเปล่า
อยู่เลยก็ได้นะ
ไม่ไล่กูมันลงไปข้างล่างแล้ว
กูแทงได้แทงได้แทงได้ เอ้ยมันตีว่าตีว่าให้กูแทงก่อนให้กูแทง
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
สวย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 บูมบูม
ออกประตูไป
อูปะตอกอูปะตอกอูปะตอก
ไป เออไม่ทันนะเนี่ยชิบหายกูไม่ทัน กูมีแทงหลังแต่ ไม่ทันออกไม่ทันแน่เลยเดี๋ยวต้องเล่นกับมันก่อน มันเอากูปะ
มันตีตีตีมันนี่ตีมันนี่ ตีตีมามามาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดแล้วกันมายูก่อนยูก่อนดีกว่า
ไปไม่ได้ว่ะชิบหายแล้วไปไม่ได้จริงว่ะ
โน โนออกมาแล้ว
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
กูไม่ได้ตั้งใจกูมองข้างหลังแล้วกู
มันเฝ้าประตูอ่ะไปไม่ได้
เดินเข้าประตูไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเปิดประตูแป๊บ
เฮ้ยมีท่อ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  มีท่ออยู่หน้าประตูไอ้เหี้ย
ออกออกให้หมดเลยนะ
มีท่ออยู่หน้าประตู
โอเคกูกำลังพยายามเปิดอยู่พยายามเปิดอยู่เปิดประตู
ประตูอยู่ไหนวะ
เอากูตายแล้วแหละไอ้เหี้ย
ห้าสิบเปอร์ห้าสิบเปอร์แล้วห้าสิบเปอร์
ประตูอีกฝั่งนึงอยู่ไหน
อีกฝั่งหนึ่งเอออยู่ตรง อยู่ตรง
ตรง
เอ่อหญ้าหญ้า
ตรงที่กูโดนแขวน
หญ้าสี่เหลี่ยมหญ้าสี่เหลี่ยม
เออ
<laughs> บุ๊บกูเปิดประตูแล้วให้กู
ไม่ได้
รีบออกออกปาร์ตี้ตี้
พี่กูกำลังวิ่งกลับไปกูกำลังไม่ไม่ต้องแล้วกูไปทางเดิมละ
ฮะ
กูวิ่งกลับไปทางเดิมแล้วตอนเนี้ย
อะไรจะหมดแล้วมายูก่อนเอาแต้มก่อน
โอเคกูออกได้ละโอเคกูออกได้ละ เชียกูออกได้แล้วโอ้ยเชียอะไรวะเนี่ย
นานนานนานเยอะกูวันนี้วันนี้ชอบ
ไม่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 กูไม่ทัน รีบไปไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เลย
ฆาตกรแรงยี่สิบมีมีอยู่ perk เดียวด้วย
สุดยอดเลยว่ะสมก็เป็นมือใหม่
โอเคก็นั่นแหละมือใหม่ไม่แปลกใจเลยที่เป็นมือใหม่
君と出会えたこの偶然を胸に抱きしめるよ。目に映るは争いだろうか、それとも叶うかどうかもしれない希望なのか。導けよ Holy Silver Light 聖なる刃を抜き衝動。